สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมารีวิววัวควายของเล่นกันนะครับนี่วันนี้ครับมี3แบบเลยนะครับอันนี้คือควายสีดำนี่ไงล่ะครับแกะดูหน่อยครับเป็นยังไง เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับ อันนี้เขาติดสกอตเทปไว้นะครับ ปึ๊บนี่มาแล้วครับควายสีดำ นี่ครับดูข้างกล่องก่อนเลยเป็นยังไง นี่ตรงฉากหลังก็จะเป็นลักษณะแบบ เป็นป่าภูเขาเป็นน้ำที่สวยงามนะครับนี่ ก็จะมี ว่าควายสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับเดินนะครับมีไฟที่ตาแกว่งหาแล้วก็ใส่ถ่านตรงนี้นะครับเรามาแกะดูเลยดีกว่าครับ นี่ใส่ถ่านไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะเอาออกให้ดูแล้วกัน นี่ถ่าน3ก้อนครับเวลาใส่ถ่านก็ใส่ไปแบบนี้ ใส่ทับเชือกสีแดงๆนะครับเวลาเอาออกจะได้เอาออกง่ายๆนะครับ นี่ ปึ๊บเห็นไหม ให้มันทับเชือกสีแดงๆไว้ อีกก้อนหนึ่งก็ ทับเชือกสีแดงเวลาถ่านออกก็จะดึงเชือกนี้เลยปึ๊ดออกก็จะออกเลยนะครับ ปิดฝาไว้นะครับ ปึ๊บเวลาเปิดก็มีสวิตช์เปิดนี้ โอ้ เอาวางไว้ก่อนเดี๋ยววันนี้เราจะมาวิ่งแข่งกันด้วยต่อไปวัวนะครับวัว นี่ กล่องก็เหมือนกันเลยเห็นไหมกล่องเหมือนกัน นี่เป็นลักษณะนี้ใส่ถ่าน3ก้อนเหมือนกันครับสวิตช์เปิดตรงนี้ นะ วางไว้ตรงนี้นะครับ ต่อไปอีกตัวหนึ่งครับ สีน้ำตาล นี่ ถ่านเหมือนกันเลยเดี๋ยววันนี้เราจะมาวิ่งแข่งกันด้วยนะครับ นี่มีไฟที่ตาด้วย มาดูกันนะครับเรามีควายทั้งหมด6ตัวนะครับ นะครับตัวนี้วิ่งก่อนเลย โอ้ยควายสีนั้นวิ่งเร็วเร็ว โอ้ย คว่ำเลย ยังไงล่ะครับโอ้โห วิ่งแข่งกันเป็นวงกลมเลยนะครับ นี่ควายตัวนี้แรงเห็นไหมจะชนสุดแล้วต้องให้แซงอยู่ข้างหน้า โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย